สวีดัสสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เอียงชาแนลหลักกะประสบโชคครับพี่น้อง FC อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ไว้นำในพี่น้อง FC ทุกท่านรูปแบบแนวทางวันนี้เอ็ดเองสิมาย้ำรูปแบบแนวทาง <coughs> ก็คือ หวยซอง50,000ครับพี่น้อง FC ครับ เป็นจะได้แอดเปอร์เซ็นต์หลายคนหลายคนโทรมาสอบถามพี่น้อง FC ว่าฝันบอ หลังจากที่ปล่อยแนวทางหวยซอง50,000ไป กะเดี๋ยวได้อพี่น้องฝันอยู่เด้ ฝันกับฝันตั้งแต่ตองวัดพุ่นละพี่น้อง FC กับฝันตั้งแต่พุ่นละ บรรยากาศมื้อนี้มาถ่ายเอาอยู่หน้าพี่น้อง FC ออกมาหน้าก็เลยสิมา ย้ำตัวเลขแนวทางหวยซอง50,000ให้พี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง ลังกูลังคนว่าใกล้มือเจ้าสิมาย้ำข่อยสิเอาท่านบ่แอดว่าซั่น แอดสิแป๊บนึงพี่น้อง FC เด้อ ลังคนว่า ใกล้มือเจ้าจังสิมาให้ ลงให้ข่อยมันสิเอาท่านบ่แอดว่าซั่น แอดเองก็เลยสิมาย้ำให้พี่น้อง FC ทุกท่าน ไปเบิ่งว่า ลังขวลังคนเพิ่นว่า เอาแน่ๆเอาชัดๆมันมีตัวไหนแน่ซั่นเด้ แต่ว่าคนเบิ่งหลายๆเด้อพี่น้อง FC คลิปนี้ คนเบิ่งหลายๆก็ให้หลายๆจังซี่ไปตลอดครับพี่น้อง FC ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดติดตามไว้พี่น้องช็อตเด็ดๆมีให้อยู่เรื่อยๆครับพี่น้อง FC ก็เว้าเรื่องความฝันพี่น้อง เว้าเรื่องความฝัน แอดเองน่ะฝันว่าจังซี่พี่น้อง ฝันตั้งแต่ตองวดเด้ ตั้งแต่ตองวดน่ะแอดเองน่ะฝันว่า มีพ่อใหญ่หนึ่ง จูงช้างเข้ามาในบ้าน ช้างมีช้างสองตัวพี่น้อง ช้างสองตัว เอาช้างเข้ามาให้อยู่ในวัดในบ้านว่าซั่น ว่าปู่ให้เอาช้างมาให้เจ้าเนี่ยสองตัว มันมีอีกอยู่เด้ เจ้าเพิ่นให้แค่สองตัวระหว่างสินะ มีแต่ตัวงามๆเด้ระหว่างสินะ แต่ว่าปู่เพิ่นให้เจ้าแค่สองตัว เพราะว่าแล้วแอดเองก็เลยในความฝันก็เลยไปจูงเอา จูงจับหูเลยพี่น้อง จับหูนี่ จับในสองหูจูงเข้าบ้าน อื้อหือ ช้างสองตัวนะ <coughs> แต่ว่าบัดนี้ ในความฝันน่ะ ย่าน หยังย่านบ่มีหม้องให้เพิ่นอยู่ซั่นเด้ ในความฝันน่ะก็เลยในความฝันน่ะหอบหาแนวกินให้เพิ่นนั่นแหละพี่น้อง FC หาแนวอยู่แนวอยากแนวกินให้เพิ่นนั่นแหละ แล้วก็มานั่งคิดโอ้ยช้างสองตัวสิไปไว้ไสน้อซั่นดอก ในความฝันก็เลยหาตอกหลักไว้คือควายคืองัวคือควายนี่แหละพี่น้อง ตอกหลักไว้ ตอกหลักไว้สักก่อน ว่า อยู่นี่ละสักก่อนเด้อว่าซั่น จังสิหาบ้านให้จังสิเฮ็ดบ้านให้อยู่ดอกในความฝันนะ <coughs> บัดนี้ ช้างนั่นฮู้แฮงพี่น้อง FC ช้างสองตัวนั้นฮู้ เกี่ยวนำขาพันนำโตนำโตเฮานั่นนำโตนำโตเฮานี่ล่ะ อยากหยอกกันเด้ แนวทางชุดต่องวดแอดเองตีให้92ตีให้92พี่น้อง FC แต่ว่าหวยซอง 50,000ได้มากก็คือ492 492คืองวดที่ผ่านมาแอดเองบอกอยู่แล้วว่า หวยซอง50,000มันมักเป็น อะไรแอดมักเป็นขึ้นลงตัวท้าย จังซี่นะ คืองวดที่ผ่านมาแอดเองก็ให้682นะแต่ว่าแอดเองนั่นเขียนบอกแอดเองนั่นบอกกลับเลยว่าขึ้นลงตัวท้ายให้เป็น81 82 83เด้อสินะ ลางคนเพิ่นมีโชคมีหมานเด้อพี่น้อง ลางคนเพิ่นฟังในนี่ล่ะเพิ่นมีโชคมีหมาน เพิ่นก็ใส่เอาซะ682 681 683เอาละถือไปถือโตด เขาเจ้าเราโชคหมานกันงวดบางหัน วันนี้เขาเจ้าเลยโทรมาสอบถามกันลื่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 นอยู่เด้ แอดเองตีแนวทางชุดต่องวดมากก็ตีเป็น92แต่ว่าบ่ได้หาหลักร้อยใส่ หลักร้อยก็เอาไปมาแสดงว่าพี่น้อง FC ทุกท่านมันอยู่ในนี่แหละมันอยู่ในหวยซองนี่แหละ รูปแบบแนวทางหวยซองมีตัวใดแน่มี492เด้อพี่น้อง แต่ว่าถ้าแอดเองเฮ็ดเครื่องหมายไว้ให้แล้วล่ะเฮ็ดเครื่องหมายไว้ให้พี่น้อง FC ก็คือ เป็น491 492 493คือเก่าพี่น้อง ก็คือขึ้นลงตัวไทยไว้ให้พี่น้อง FC คือเก่า ตัดออกมาแล้วสิได้ตัวไหนเนี่ย ตัดออกมาแล้วก็สิเป็น 42 92 62 และ 94 ตัดอยู่ในหันเด้อพี่น้อง ผู้ใดมักตัดสองตัวแอดตัดไว้แล้ว แต่ว่า พี่น้องสิมักนำบ่ถ้าพี่น้องบ่มักนำพี่น้องก็ลองไปตัดเอาเองในสามตัวนี่แหละ แต่ว่า ผู้ใดมักสามตัวพี่น้อง FC จังซี่เด้อ ถ้าผู้ใดมักชุดสามตัว งวดที่ผ่านมามันเพิ่นให้มาเนี่ยเลขซองน่ะมันเป็น682แม่นบ่ งวดนี้มันเพิ่นให้มาเป็น492จังซี่นะ เฮามาขึ้นลงตัวท้ายคือเก่า ผู้ใดมักชุดสามตัวเด้ ผู้ใดมักชุดสามตัวก็สิเป็น491 492 493ไปสั่นตัวพี่น้อง FC ไปลองพิจารณาเบิ่งพี่น้อง FC ก็เหลือเวลาอีกจักมื้อ <coughs> มื้อนี้ก็วันที่29 30แล้วเหลือเวลาอีกบ่กี่มื้อนึงเด้อพี่น้อง FC บางเทื่อมันอั้นฟ้าก็สิหามา หายากอีกเด้อพี่น้อง FC ไปฟ้าวไปหาเบิ่งบางเทื่อหาโชคหาหมานใส่ปีใหม่ เป็นเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นในช่องก็มีเด้พี่น้อง FC บ่หน่อยเด้ หลายคนหลายคน เนาะ สิเสี่ยงดวงเสียปีใหม่วัดดวงเจ้าของเบิ่ง แต่ว่าบ่ทันมีตัวเลขแนวทางแอดเองเป็นสื่อกลางเพื่อหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อเป็นแนวทางเพื่อหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น บ่ได้ว่า ตัวนี้ล่ะต้องมา100% 1000%บ่ได้ว่าแนวนั้น เป็นเพียงแค่ว่าแนวทางเด้ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับพี่น้องว่ามีตัวใดแน่ให้พี่น้อง FC ไปจังใดมาจังใดได้แอดอธิบาย ให้พี่น้อง FC ได้ฮู้ได้เห็นไปพร้อมๆกันนำเพราะว่าเว้าซื่อๆมันบ่เห็นตัวเลข ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับ ซอง50,000ครับพี่น้อง FC ครับ ซอง50,000เข้ามาลักษณะนั้นนี่พี่น้องเข้ามา492สามตัวน่ะนะ แต่ว่ามันมักเป็นพี่น้อง FC แอดสิอธิบายให้ฟัง มักเป็นที่สุดก็คือ สองตัวท้ายนี่แหละปัญหามันเกิดตัวสองตัวท้ายแล้วผู้ลางคนเขาเจ้าดักถือทางแล้วล่ะพี่น้อง เขาเจ้ามีโชคมีหมานแล้วเขาเจ้าดักถือทางแล้ว นี่งวดที่ผ่านมาแอดเองมันเป็น68หลักร้อยกับหลักสิบมัน ตรงกันแหละเด้ มันเข้าเต็มๆเลยแหละเพียงแต่ว่าเฮามาเพิ่มขึ้นลงเอาตัวนี้ผู้ใดมาชุด3ตัวเด้นี่ ผู้ใดมาชุด3ตัวให้ไปอย่างนี้นะให้ไปลักษณะนั้นนี่คือสิเป็น491 492 493นะพี่น้อง FC ส่วนผู้ใดมัก2ตัวแอดตัดออกมาให้แล้วพี่น้องตัดออกมาจะเป็น42 92 62ไม่ได้ใส่แอด62กลับหัวมาจาก6กับ9นี่แหละพี่น้อง6กับ9แล้วก็มา49แต่ว่าเดี๋ยวสิเพิ่มอีกตัวหนึ่งพี่น้อง FC เพิ่มให้อีกตัวหนึ่ง นี่ เพิ่มมองไหนติ เพิ่มมองนี่พี่น้อง FC เพิ่มมองกลับหัวนี่แหละ เป็น64นี่สินะ นี่ มันจะเป็นเลขหาคู่ของสินะพี่น้อง FC งวดนี้จะเป็นแนวทาง5คู่ ชุด3ตัวอยู่หม่องเก่าของสินะพี่น้อง ชุด3ตัวเนี่ยอยู่หม่องเก่าแต่ว่าเพียงขึ้นลงตัวไทยเอาของสินะ แล้วเขาก็มาผู้ใดมาชุด2ตัวโอ้เขาบ่มีทุนหลายดอกแอดข่อยสิซื้อแค่2ตัวหรือว่า มักแนวใดจังซี่นะ มันจะมี42 92 62 94 64จังซี่เด้ มันเป็นเลขได้แค่นี้นะพี่น้องหรือว่าพี่น้องตัดได้หลายกว่านี้ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งจังซี่ล่ะ นี่คือรูปแบบแนวทางซอง50,000แอดเองย้ำแนวทางให้ก่อนหวยออกมื้อนี้ก็วันที่29ล่ะ ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันนึงพี่น้อง FC หาโชคหาหมานใส่ปีใหม่ซั่นเด้ นี่คือรูปแบบแนวทางย้ำตัวเลขแนวทางซอง50,000ครับพี่น้อง FC โชคดีไม่ใช่ครับพี่น้อง FC อย่าลืมฝากน้ำแน่ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานครับพี่น้องไม่มีอย่างหลายนอกจาก ฝากกดติดตาม เพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆคลิปใหม่ๆครับพี่น้อง FC คลิปนี้แอดเองขออนุญาตลาลง สวัสดีงามๆครับพี่น้องครับ